โรงเรียนที่แปดของเรานะคะเป็นน้องๆจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับมาจากโรงเรียนพรหมานุสรณ์นะครับ
ค่ะ
ส่วนจะมาในบทเพลงอะไรเนี่ยนะครับจะเร็วหรือช้าเดี๋ยวอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะครับตอนนี้ให้น้องเขาเตรียมงานกันสักนิดนึงนะครับแล้วก็
ยังอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะคะ ดูจากบรรยากาศข้างหลังนี้มาจากโอ้โหมี prop มีอะไรเรียบร้อยสวยงามนะคะแต่งตัวดอกไม้น่ารักเลยทีเดียวนะคะ ก็ทำให้พวกพี่ๆที่นี่ชื่นใจนะคะมีความสุขไปด้วยกับการได้นอกจากฟังเพลงเพราะๆดนตรีเพราะๆสนุกสนานแล้วเนี่ยยังดู อุปกรณ์ประกอบถ่ายหรือความคิดสร้างสรรค์ที่น้องคิดกันมาด้วยนะคะ โอ้โหสนุกจริงๆมีความสุข
ของผมเองเนี่ยผมเพียงแค่เห็นความตั้งใจของน้องๆที่มาจากต่างจังหวัดนะครับที่ไม่ใช่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่มาจากบริเวณโดยรอบเนี่ยเขาก็เตรียมกันมาเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายหรืออุปกรณ์ในการแสดงโชว์ในแต่ละโชว์ของน้องๆที่เตรียมมาเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราเห็นถึงความตั้งใจเหล่านั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าผลงานจะออกมาอย่างไรหรือว่าใครจะรับรางวัลอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จกันทั้งหมด
ถูกต้องค่ะอย่างน้อยเราก็จำโรงเรียนทั้งแปดโรงเรียนนี้ได้แน่นอนว่ามีคุณมีเด็กๆที่มีคุณภาพแล้วมีเด็กๆที่มีความสามารถเก่งๆอยู่ในแต่ละโรงเรียนด้วยนะคะ
ใช่ครับน้องบีครับแล้ว
ก็ชื่นชมกับท่านผู้อำนวยการทุกๆโรงเรียนด้วยนะคะที่น้องๆทุกคนมีความสามารถมากนะคะรวมถึงทีมงานคุณครูที่สร้างสรรค์งานดีๆให้พวกเราได้เห็นกันในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับและในปีต่อๆไปเนี่ยผมคิดว่าน้องๆเหล่านี้ก็อาจจะมีการพัฒนามากขึ้นไปอีกด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะถ้ายังไม่จบไปซะก่อน
ครับเพราะฉะนั้นในปีถัดไปเนี่ยผมว่ามันต้อง เข้มข้นมากกว่านี้อีก
เด็กที่เล็กๆที่มารอบนี้นะคะอาจจะวันนี้อาจจะผิดโน้ตนิดนึงแต่ปีหน้ารับรองว่าโน้ตตัวนี้ไม่ผิดแล้ว
ครับผม
นะคะมีการพัฒนาเกิดขึ้นแน่ๆร้องเพี้ยนวันนี้ปีหน้าไม่เพี้ยนแล้วแน่ๆเหมือนกันนะคะ
ครับผมเอาละครับ
ค่ะ
สำหรับโรงเรียนสุดท้ายนะครับทีมสุดท้ายนะครับมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับโรงเรียนพรหมานุสรณ์นะครับจะมาในเพลงสาวเพชรบุรีนะครับขับร้องเป็นเพลงผลงานเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับประพันธ์โดยคุณชลธีทานทองนะครับเป็นเพลงช้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือครูชลธีทานทองเนี่ยแต่งเพลงไว้มากมายแต่ละเพลงก็จะมีความหมายนะครับ
ค่ะ โอ้ไพเราะมากค่ะ สวยงามบ่งบอกถึงความเป็นไทยผ่านมีความฟังเพลงของท่านแล้วก็จะรู้สึกเห็นบรรยากาศความเป็นลูกทุ่งทิวทัศน์ในต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆนะคะก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีแอบเห็นค่ะแอบเดี๋ยวบังไว้ก่อนบังผู้แสดงไว้ก่อนนะคะเห็นเขาบอกชื่อเพลงว่าสาวเพชรบุรีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ ครับ ครับผม ใช่แล้วครับ
มีสาวยันแก่เลยค่ะ <laughs> โชว์นี้
ครับ
มีมีมีสาวมากๆจนสาวน้อยเลยค่ะเหลือน้อยด้วยลองดูนะคะว่าเป็นยังไงแต่เป็นนักเรียนทั้งนั้นนะคะเป็นนักเรียนทั้งนั้นนะคะ แอบเห็นนะคะก็น้องๆพยายามสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ด้วย
นะครับซึ่งขับร้องโดยเด็กหญิง
โอเค ค่ะ
สุวนันท์บุญวัน สิ่งที่ผมแปลกประหลาดก็คือว่าชั้นม
ยังไงคะ
หนึ่งครับ
โอ้โห ถ้าร้องได้ตอนมหนึ่งแสดงว่าฝึกมาตั้งแต่ปเด็กๆแล้ว <laughs> ปน้อยๆเอาละค่ะมาดู ทีมสุดท้ายและแน่นอนว่าต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆของเราในทีมสุดท้ายด้วยนะคะน้องจากโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะมาในเพลงสาวเพชรบุรีขับร้องโดยเด็กหญิงสุวนันท์บุญวันนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งนะคะอาจารย์ธนาคารแพทย์วงศ์และอาจารย์ชนิชาคันแสงและอาจารย์พัชราพรเทพกุลชรโดยอาจารย์ผู้อำนวยการโรงเรียนนายธีรพันธ์ธีลานันท์ค่ะ พบกับการแสดงชุดนี้ได้เลยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับสาวเพชรบุรีค่ะ
มองเห็นภาพคลาใดให้ใจหาย นอนร้องไห้ทุกคืนเร้าใจฉัน ยินข่าวหนุ่มเมืองกรุงผูกสัมพันธ์ ทำลายฝันหนุ่มทุ่งกระโจมทอง วันเวลาผ่านพ้นปีไม่มีข่าว จากแม่สาวเพชรบุรียิ่งเศร้าหมอง รอจดหมายส่งข่าวไม่สมปอง โอ้นวลน้องพี่เฝ้ารอสาวเพชรบุรี
ฟังลำพันธ์จากบทเพลงบรรเลงแว่ว แท้จริงแล้วจากใจพี่ รักจริงไหม ไม่เคยแม้ส่งข่าว ร้างแรมไกล ห่วงหัวใจ สาวเพชรบุรี ทุกระทม หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้อง ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่นฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกัน ปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นไกลไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มาหาเลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น มี หนุ่มชาวกรุงฝากความรักหมายมุ่งไม่ ว่างเว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้นก็มีเห็นวางเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใครเขาว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคมสุดระทมแสนทรมาน มอง ยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้งจวนเสียดฟ้า โท บุญลูกมีเพียงต้นหญ้า วาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอ ถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทองไง มีสอง ใจ
ค่ะทีมสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะน้องๆจากโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีโชว์ตัวอีกสักรอบได้ไหมคะยืนเรียงหน้ากระดานเลยนะคะขอให้ทุกท่านได้ให้กำลังใจทีมสุดท้ายของเราด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะแล้วก็มีคำถามฝากให้กับพี่เบิร์ดหนึ่งข้อค่ะ
ครับผม
คนไหนคือสาวเพชรบุรีตัวจริงคะ
ไม่ผมก็เห็นน้องเขา น้องเขานั่งกันอยู่สองคนตรงนี้เนี่ยนะเขาก็คุยไม่รู้เขาคุยอะไรกันเดี๋ยวว่าจะไปถามกันว่าเขานั่งคุยอะไรกันอยู่สองคน
พี่ว่าคุณระหว่างคุณยายกับน้องตัวจริงคนไหน
อ๋อทั้งสองคนแหละผมว่าเป็นสาวเพชรบุรีทั้งคู่เลยคือเขาก็แสดงวิถีชีวิตมีความหมายนะครับ
อ๋อเหรอ อ่าใช่กำลังจะบอกว่าที่ให้ให้ทุกท่านเห็นน้องๆชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทราบข้อมูลมาว่าน้องๆทั้งโรงเรียนเนี่ยนะคะที่มาในวันนี้เนี่ย ฟอร์มทีมกัน ยี่สิบ วันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะให้ทุกคนได้เห็นถึงความสวยงามของจังหวัดเพชรบุรีของของดีของจังหวัดเพชรบุรีโดยที่คิดว่าชนะหรือไม่ไม่สำคัญค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะคะกับการบุกเบิกวงดนตรีลูกทุ่งเป็นครั้งแรกงานแรกที่ทุกคนได้เห็นในวันนี้นะคะก็ชื่นชมกับความตั้งใจนะคะแต่ว่าถ้าถ้าได้รางวัลน้องบอกก็ดีเหมือนกันเนอะใช่ไหมคะ
ครับผม <laughs> เอาละครับเดี๋ยวมาฟังคณะกรรมการดูบ้างนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณค่ะน้องๆค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพักผ่อนได้นะคะ ค่ะ
ครับอาอาจารย์สำเร็จครับ
โลหนึ่งสองอ่าครับ สาวเพชรบุรีนะครับ จากพรหมานุสรณ์ก็ขอชื่นชมนักร้องนะครับ อยู่มหนึ่ง ร้องได้เท่านี้ก็เก่งมากแล้วนะครับ แต่ ทรัมเป็ตหรือไงเนี่ยทรัมเป็ตกับแซกโซโฟนทางนี้นะครับ แย่งแย่งเสียงนักร้องไปเยอะเลยนะครับ ถ้าดนตรี soft กว่านี้อีกนิดนะครับ จะดีมากเลย เพราะนักร้อง นักร้องต้องเพลงนี้ต้องใช้เสียงมากอยู่แล้วนะครับ แต่อนาคตข้างหน้ามีอนาคตแน่นอน ถ้าอยู่สักมสามเนี่ยนะครับมสามมสี่นี่จะสวยวันนี้ด้วยแล้วก็เสียงก็จะเต็มวันนี้ด้วยนะครับ ก็ขอชื่นชมครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สำเร็จค่ะ
ครับมาถึงอาจารย์อนงนาถครับ
ค่ะ
เพลินอีกแล้วค่ะ <laughs> นึกว่าดู นึกถึงสมัยดวงแก้วลูกท่าเรือเลย นักร้องสวยค่ะ หวานใช่นะคะ ภาพรวมทั้งหมดออกมาดีได้ได้ยินว่าเพิ่งฟอร์มทีมได้ ยี่สิบ วันนะคะ ถือว่าทำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะคะ แต่ฝากเรื่องตัวละครนิดนึงออกมานี่ขโมยซีนอะไรไปหมด ครูไม่รู้จะดูอะไรก่อนสื่ออะไร ครูเลยไม่ค่อยเข้าใจค่ะว่าจะสื่ออะไรนะคะออขอฝากว่าถ้าจะเป็นจะถ้าจะให้เรียนรู้ว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวเพชรบุรีน่าจะออกมาเป็นบทก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยออกไปนั่งตรงนั้น คนดูจะได้รู้ว่าเราจะสื่อความหมายคืออะไร แล้วก็การใช้เวฟ เรามีตัวเต้นทั้งหมด สิบ คน เวฟที สิบ คนครูนั่งหาวเลยนะคะ พยายามเลี่ยงเวฟทีละคนทีละคนอาจจะใช้เป็นคู่ เพราะว่ามันเหมือนทิ้งท่าเหมือนเราคิดท่าไม่ออกเลยเวฟทิ้งไปสักสิบคนนะคะ ส่วนภาพรวมอื่นๆดีค่ะ ยี่สิบ วันทำได้เท่านี้ขอชื่นชมค่ะ สู้ต่อไปค่ะ
ครับมาถึงอาจารย์ท่านสุดท้ายครับอาจารย์ปรเมศครับ
ครับ ยี่สิบ วันได้อย่างนี้ ถ้าไม่บอกไว้ก่อน ผมนึกว่าเล่นมา ยี่สิบ ปีแล้วนะเนี่ย <laughs> ครับ ก็เข้าเรื่องส่วนของผมที่รับผิดชอบด้านดนตรี เพลงนี้คุณครูชลธีทานทองได้ประพันธ์ไว้นะครับ และสังเกตว่าเพลงของคุณครูชลธีเนี่ยจะต้องนำดนตรีไทยเข้ามาผสมผสานในบทเพลงทุกเกือบทุกเพลง อ่าอย่างปีในก็มีเปิงมางใช่ไหมฮะ แล้วก็ระนาด แล้วเพลงนี้ก็ใช่ด้วย มีฟลุตด้วยนะจริงๆอ่ะเขาจะล้อกันไปล้อกันมาเพลงนี้ ส่วนคอร์ดนั้นน่ะจะเบามากนะ จะเบามาก เบาสมัยรุ่นครูทูลทองใจ นึกถึงตอนนั้นนะ เพราะนั้นวันนี้เครื่องบราสเครื่องอุ้มคอร์ดเนี่ยทำหน้าที่เกินไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ดี อ่า ขอชมทรัมเป็ตนะฮะ สอดแทรกด้วยความโหยหวนนะ สำเนียงดีมากนะครับ ส่วนแซกกับคีย์บอร์ดเนี่ยต้องเพิ่ม octave อีกหนึ่ง octave เสียงตอนโซโล่หรือ intro เพราะจะมาเสียงต่ำ อูอีอูอีไม่ชัด ขอให้เพิ่มนะ ครูฝึกซ้อมเนี่ยนะ ขึ้นไปเลย แอะแอะแอะขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะ แล้วมันจะทำให้บทเพลงเนี่ยเข้ากับเสียงร้องของ น้องนักร้องคนนี้ อันนี้ก็ขอ ขอขอติติ่งตรงนี้นิดหนึ่ง ส่วนสำเนียงที่บรรเลง ผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับไหม ไม่ผิดครับ ดีครับ ยี่สิบ วันอย่างนี้ และอีกสองปีข้างหน้าจะขนาดไหน หรือวงล้มไปแล้ว <laughs> นะครับ ผมก็ขอแถมท้ายตรงนี้ ไหนๆก็หมดแล้วนะครับ จะเป็นจริงอย่างไรภาพที่เกิดขึ้นวันนี้ ถ้าไม่ได้ครูที่ฝึกสอนที่ตั้งใจสอนเรานะฮะ ก็คงไม่มีภาพอย่างนี้เกิดขึ้น และผู้อำนวยการถ้าไม่สนับสนุนไม่ทุ่มทุนสู้ถึงขนาดนี้ก็คงไม่มีโอกาสเข้ามาอยู่ใน เวทีแห่งนี้ได้ ต้องขอชื่นชมทั้ง ผู้ฝึกสอนและผู้อำนวยการครับ ขอบคุณครับ
สำหรับการประกาศรางวัลนะครับเราจะเริ่มกันที่รางวัลชมเชยสองรางวัลก่อนนะครับเราจะเริ่มกันที่รางวัลชมเชยสองรางวัลก่อนนะครับ รางวัลชมเชยรางวัลแรกครับ ได้แก่โรงเรียน โรงเรียนบัวแก้วเกษรจังหวัดปทุมธานีครับ
ในเพลงฟ้าห่มดินค่ะ นะคะ น้องจะได้รับ ทุนการศึกษา ห้าพัน บาทนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับ รางวัลชมเชยต่อไปครับ รางวัลชมเชยต่อไปได้แก่โรงเรียน เทศบาลสี่หนองแคอนุสรณ์จังหวัดสระบุรีครับ
มาในเพลงองค์เดียวในโลกนะคะ เรียนเชิญ น้องๆนะคะออกมารับรางวัลด้วยค่ะ เป็นผู้แทนเป็นนักร้องนะคะ น้องมนัส ปัตตมะพรหมนะคะ ค่ะ และรางวัลต่อไปค่ะ
ผ่านไปสำหรับรางวัลชมเชยแล้วนะครับคราวนี้เรามาถึงรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่โรงเรียน โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะในเพลงสาวเพชรบุรีนะคะ ยินดีด้วยนะคะ โอ้โหมีเสียงลุ้นกันหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะตอนนี้นะคะ เชิญผู้แทนออกมารับรางวัลนะคะก็เป็น นักร้องนำนะคะ น้องสุวนันท์บุญวันมหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ค่ะน้องจะได้โรงเรียนก็จะได้รับได้โล่เกียรติยศจากผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตแปดนะคะคุณเจริญชัยเปี่ยมเพิ่มพูนพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ มีเสียงฮือฮานะคะลุ้นค่ะลุ้นลุ้นนะคะว่าเป็นใครนะคะ ค่ะ น้องใหม่ของเราก็เข้ารอบมาด้วยยินดีด้วยนะคะ
ครับ และรางวัลต่อไปจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับสำหรับโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียน โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมครับ
ยินดีด้วยค่ะน้องๆมาในเพลงเสรีขอพรค่ะ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนายชัยรัตน์พเดิมรอดนะคะน้องเจษฎาโชควิเศษนักร้องของเรานะคะมารับ รางวัลแทนเพื่อนๆทุกคนนะคะน้องๆจะน้องจะได้รับรางวัลนะคะโล่เกียรติยศจากท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายธีรพงศ์โสดาศรีพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ก่อน
ครับและก่อนที่จะไปถึงรางวัลชนะเลิศนะครับเดี๋ยวเราต้องขอประกาศรางวัล พิเศษก่อนสามรางวัลนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ยังไม่บอกนะคะ ไปกันที่รางวัลแรกกันก่อนเลยนะคะ รางวัลนักร้องยอดเยี่ยมได้แก่
โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมครับ
อีกสักหนึ่งรางวัลนะคะ <laughs> นักร้องยอดเยี่ยมของเรานะคะน้องเจษฎาโชควิเศษค่ะอันนี้เป็นผลงานของเขาเลยนะคะเพราะว่าเป็นนักร้องยอดเยี่ยมนะคะไม่แน่อาจจะเป็นนักร้องลูกทุ่งดาวเด่นในอนาคตต่อไปก็ได้จับตามองกันให้ดีๆนะคะแล้วก็ฝึกฝนน้องกันต่อไปให้ดีเพชรเม็ดนี้อาจจะงามประดับวงการในอนาคตได้ในเร็ววันนี้นะคะ ยินดีด้วยนะคะเป็นความภาคภูมิใจของน้องค่ะต่อไปก็มีประวัตินี้อยู่กับตัวตลอดไปเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่อไปจะเป็นรางวัล นักดนตรียอดเยี่ยมนะครับ
ค่ะอันนี้มาเป็นทีมนะคะต้องมาเป็นทีม
และสำหรับ
เรื่องค่ะ
โรงเรียนที่รับรางวัลนักดนตรียอดเยี่ยมได้แก่
สำนัก
อ่าให้ตื่นเต้นค่ะยังไม่บอก <laughs> แหมรีวิวไม่ถูกเลย <laughs> ค่ะ น้องๆที่เป็นทีมเวิร์กที่สุดในวันนี้ได้แก่โรงเรียนพนมทวนชินูปถัมภ์ค่ะ ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะ มาจากเพลงเสรีขอพร โอ้โหนะคะ อันนี้ต้องให้เขาค่ะเขาเต้นกันทั้งทีมขนาดนี้นะคะ <laughs> โยกกันตลอดแอบเห็นใช่ไหมคะใช่ ก็ก็ก็เป็นความเขาเรียกว่าเป็นความพยายามอย่างหนักของทีม ทีมน้องๆนักดนตรีนะคะ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะน้องๆจากโรงเรียนพนมทวนชินูประถัมภ์ค่ะ ต้องเรียนว่าเมื่อสักครู่นี้รางวัลยอดเยี่ยมนักร้องยอดเยี่ยมนะคะได้เป็นของรางวัลท่านโล่เกียรติยศจากผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะนายณณัฐพลวิเชียรเพริศและเงินทุนรางวัลทุนการศึกษา สามพัน บาทรวมถึงน้องวงดนตรียอดเยี่ยมก็ได้รับรางวัลจากท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะนางรัตดาวันบัวเอี่ยมพร้อมทุนการศึกษา สามพัน บาทค่ะ
ครับและสำหรับรางวัลพิเศษรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลการแสดงประกอบยอดเยี่ยมนะครับและสำหรับโรงเรียนที่ได้รับรางวัลการแสดงประกอบยอดเยี่ยมได้แก่โรงเรียน โรงเรียนพนมทวนชินูปถัมภ์ครับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ อีกหนึ่งรางวัลนะคะ น้องจะได้รับโล่เกียรติยศจากท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางเต็นใจสินธุวนิกนะคะพร้อมทุนการศึกษา สามพัน บาทค่ะ
ครับและมาถึงรางวัลสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นวินาทีที่สำคัญที่เรารอคอยนะครับสำหรับรางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งพร้อมการแสดงประกอบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต แปด กาญจนบุรี รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียน โรงเรียนพนมทวนชินูปถัมภ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ยินดีด้วยค่ะเชิญทั้งวงเลยดีไหมคะเชิญมาทั้งหมดเลยแล้วกันนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ชนะเลิศ ในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นทีมที่มีข้อบกพร่องน้อยที่สุดแต่ว่าทุกๆทีมที่มาก็เก่งกันเหลือเกินค่ะแล้วก็อาจจะมีความตื่นเต้นเกิดขึ้นอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างแต่ว่านั่นแหละค่ะนี่คือประสบการณ์ที่ดีนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของน้องๆที่ผ่านไปแล้วก็คงจะภาคภูมิใจแล้วก็พูดกับทุกคนได้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่มีความเป็นไทยอยู่เต็มตัวแล้วก็ช่วยอนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่งไทยให้ยังคงมีอยู่ต่อไปด้วยนะคะ น้องๆจะ
น้องขยับมาฝั่งนี้ด้วยก็ได้นะครับมามาทางทางด้านฝั่งนี้ด้วยก็ได้
ค่ะ
ยืนให้เต็มด้านด้านกลางเวทีเลยครับ
น้องๆจะได้รับโล่เกียรติยศจากอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะนายกฤษณพรเสริมพาณิชย์พร้อมทุนการศึกษา สองหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวก็คงจะได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปร่วมกันทั้งหมดเลยนะคะแปดทีมด้วยกันนะคะตรงนี้เป็นภาพความประทับใจนะคะ ค่ะก็ หวังว่า ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีนะคะท่านธีรพงศ์โสดาศรีนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะแล้วก็สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลในวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะอย่างที่บอกแล้วก็พัฒนากันต่อไปนี่เป็นเวทีหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
และทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตแปดจังหวัดกาญจนบุรีก็ต้องขอขอบคุณท่านรองอธิบดีนะครับขอบคุณคณะ
ค่ะ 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 ค่ะท่านเขต
เขตแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับที่มาช่วยการตัดสินในครั้งนี้นะครับรวมถึงต้องขอขอบคุณโรงเรียนทุกโรงเรียนที่ส่งเข้าประกวดในครั้งนี้ด้วยนะครับรวมถึงผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมชมการประกวดในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณทีมงานจากสถานีวิทยุโทรทัศน์ในจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะท่านผอ.ด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่เป็นสตาฟนี่วิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> พี่น้องๆจากจังหวัดกาญจนบุรีก็เยอะแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็ หวังว่ากิจกรรมดีๆนี้คงจะมีเกิดขึ้นอีกในลำดับต่อไปนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านครับและขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับ
ค่ะวันนี้ ดิฉันธนิมรัตน์ แก้วธนงค่ะ
ครับผมและผมพันโทวัญชนะสวัสดีผู้พันเบิร์ต
ค่ะ
ต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในการประกวดในครั้งหน้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องๆที่อยู่นะคะเรียนเชิญด้านหน้านะคะมาถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ สวยงามมากเลยนะคะมาด้านหน้าเลยนะคะแล้วก็ อาจจะอยู่ทั้งด้านบนก็ได้นะคะแล้วด้านล่างด้วยก็ได้นะคะมาเป็นเป็นภาพความทรงจำดีๆนะคะทั้งแปดทีมเลยเรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญท่านรองอธิบดีนะคะเป็นเกียรติตรงกลางแล้วก็ท่าน ท่านเขตนะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการรวมถึงท่านผู้บริหารต่างๆที่ให้เกียรติมาวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับโรงเรียนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็เป็นถือว่าเป็นเวทีแรกที่ให้น้องๆได้มีโอกาสมาในวันนี้ก็ขอให้สู้ต่อไปนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ขออนุญาตเป็นทีละโรงเรียนก่อนแล้วกันนะคะกับท่านรองอธิบดีและท่านผู้บริหารนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยรวมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ได้ค่ะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการด้วยนะคะเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะอาจารย์สำเร็จนะคะอาจารย์ปรเมศแล้วก็อาจารย์อนงนาถนะคะเรียนเชิญด้วยค่ะ